ท่านภิกษุสามเณรทั้งหลาย และบรรดาญาโยมพุทธบริษัท สำหรับวันนี้ก็มาสรุปกันเรื่องศีล เรื่องศีลและบารมีนี่ว่ากันมาหลายวัน วันนี้ก็ขอตัดสรุป การบำเพ็ญศีลของบรรดาท่านพุทธบริษัท ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย จงสนใจในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในคำยืนยันของพระพุทธเจ้าที่กล่าวกับนิโครธปริพาชก เพราะว่าพระพุทธเจ้าทรงยืนยันพระองค์สอนอย่างนั้น ท่านพูดถึงเรื่องศีลอย่างนี้ ท่านบอกว่าหนึ่งเราจะต้องไม่ทำลายศีลด้วยตนเอง สองไม่ยุยงส่งเสริมให้บุคคลอื่นทำลายศีล และก็สามไม่ยินดีเมื่อบุคคลอื่นทำลายศีลแล้ว รวมความว่าการรักษาศีล ไม่ใช่ว่าจะสมาทานอย่างเดียว อย่างภิกษุสมณเณรทั้งหลายที่อุปสมบทเข้ามาในพระพุทธศาสนา ไม่ใช่ว่าเมื่อสมาทานศีลกับคู่สวด แล้วก็ทำยติกรรมจากบรรดาคณะสงฆ์ พระอุปัชฌาย์ประกาศยอมรับว่าท่านผู้นี้เป็นพระสงฆ์ แล้วก็มอบกิจการให้แก่พระสงฆ์ ทำเท่านี้ทุกท่านอย่าพึงคิดว่าท่านเป็นผู้มีศีล และก็บรรดาญาโยมพุทธบริษัทก็เช่นเดียวกัน เมื่อท่านสมาทานศีลแล้วจะเป็นศีลห้าก็ตามเป็นศีลแปดก็ตามอุโบสถศีลก็ตาม เมื่อสมาทานศีลเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จงอย่าคิดว่าท่านเป็นผู้มีศีล นั่นเป็นแต่เพียงว่าเราเข้าไปศึกษาเรื่องของศีลเท่านั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาภิกษุสมณเณรทั้งหลาย ที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนา ท่านจงอย่าคิดว่าเราเป็นผู้มีศีลเลิศแล้ว คำว่าศีล แปลว่าปกติ ปกติของพวกเราจะต้องปฏิบัติในพระธรรมวินัย พระวินัยมีกี่สิกขาบท จงอย่างดจงอย่าคิดว่าสิกขาบทนี้เล็กน้อยละเมิดไม่เป็นไร สิกขาบทนี้ถึงแม้จะหนักหน่อยแต่แสดงอาบัติตกยับยั้งได้ ถ้าคิดอย่างนี้ ทุกท่านจะกลายเป็นผู้ไม่มีศีล เพราะอะไรว่าท่านผิดปกติ ตามปกติแล้วพระสงฆ์จะต้องรักษาศีลยิ่งกว่าฆราวาส แต่ก็มีบ้างไหมที่บรรดาพระสงฆ์บางท่าน กลับเป็นพระที่ไม่มีศีล ที่ไม่มีศีลก็เพราะว่าแม้แต่ศีลห้าท่านยังไม่มี ใช้วาจามุสาวาททำได้พูดแล้วไม่จำพูดได้ เนื้อข่ายการเมตตาปราณี รวมความว่านักบวชประเภทนี้ไม่ใช่นักบวชในพระพุทธศาสนา หรือถ้าบวชเข้ามาแล้วในพุทธศาสนาก็มุ่งมาทำลายพระพุทธศาสนา ฉะนั้นบรรดาท่านทั้งหลายที่สมาทานศีลแล้วก็ดี สมณเณรรับศีลจากคู่โสดแล้วก็ดี พระรับศีลจากคู่โสดแล้วก็ดี ได้รับยติกรรมครบถ้วนก็ตาม พระสงฆ์ยอมรับให้อยู่คณะได้ก็ตามจงอย่าคิดว่าท่านเป็นผู้มีศีล ถ้าคิดว่าเป็นผู้มีศีลเพียงเท่านี้ท่านตกนรกแน่ ทางนี้เพราะอะไร เพราะว่าศีลของท่านยังไม่มีเลย ศีลจะมีได้ต่อเมื่อท่านปฏิบัติตามสิกขาบทนั้นๆ ฆราวาสศีลห้า บางโอกาสรักษาศีลแปดหรือศีลอุโบสถ สมณเณรศีล10พระ227ยังไม่พอ ยังมีส่วนอภิสมาจารย์อีกมีธรรมะจะต้องปฏิบัติอีกรวมความว่าด้านวินัยทุกสิกขาบทท่านจะละเมิดไม่ได้เลย ละเมิดสิกขาบทไหนเป็นผู้ผิดปกติในสิกขาบทนั้น พระเขาให้ถือว่าเป็นผู้มีปกติเป็นปกติอยู่ ถ้าผิดปกติก็ต้องไม่ใช่พระ รวมความว่าการทรงศีลของท่าน อันดับแรกก่อนเข้ามาบวชจะต้องศึกษาพระวินัยก่อน พระวินัยมีกี่สิกขาบทต้องรักษาให้ครบถ้วน ถ้ารักษาไม่ครบถ้วนศีลไม่มีไปไหนไปนรกแน่ผมยอมรับ ผมขอยืนยันว่าทุกท่านไปนรกแน่ถ้าไม่ครบในศีลไม่ได้สิกขาบทใดสิกขาบทหนึ่ง จะบอกว่าครูบาอาจารย์บอกว่าสิกขาบทนี้เล็กน้อยไม่เป็นไรละเมิดได้ ถ้าละเมิดได้เมื่อไรถือว่าทำลายความเป็นพระของท่านเมื่อนั้น ทุกท่านหนึ่งจงรักษาศีลให้บริสุทธิ์ด้วยตนเอง ไม่ยุยงส่งเสริมให้บุคคลอื่นทำลายศีล และก็ไม่ยินดีเมื่อบุคคลอื่นทำลายศีลแล้ว คนที่จะทรงศีลบริสุทธิ์ จมผ้ากาสาวพัดก็ตามนุ่งกางเกงนุ่งกระโปรงก็ตาม ศีลได้อยู่ดีๆจะบริสุทธิ์ไม่ได้ อันดับแรกท่านต้องมาด้วยศรัทธาก่อน การเข้ามาบวชหรือการเข้ามาปฏิบัติธรรมะในพุทธศาสนาต้องมาด้วยศรัทธาคือความเชื่อ และก็ภาษาทะความเลื่อมใส ถ้ามาเพียงแต่ว่าคิดว่าเราจะมาบวชตามประเพณี ก็เป็นว่าทุกท่านซื้อนรกกัน การบวชลงทุนเท่าไหร่ถือว่าเป็นการลงทุนซื้อนรกเท่านั้น ทีนี้ทำยังไงศีลจึงจะบริสุทธิ์ ศีลจะบริสุทธิ์ได้ต้องมีปัญญา ต้องไปเขายืมปัญญาบารมีมาใช้ คนที่ไร้ปัญญานะจงอย่าเข้ามาในเขตของพระพุทธศาสนา ถ้าถามว่าห้ามหรือผมก็ตอบว่าไม่ห้ามแต่สงสาร สงสารเรื่องอะไรสงสารมันจะลงนรกแน่นอน รวมความต้องใช้ปัญญาพิจารณาเสียก่อนว่าการบวชของพระเราจะบวชได้ไหม ก่อนจะใช้ปัญญาคิดอย่างอื่นดูวินัยเสียก่อน เฉพาะอย่างยิ่งนวโกวาท เขามีไว้ให้ อ่านง่ายๆท่านรวบรวมไว้ย่อๆดีมากดูสิสิกขาบทไหนที่เราทำไม่ได้ ถ้าสิกขาบทไหนที่ทำไม่ได้เป็นสาธารณะ เรายอมรับ อย่างสิกขาบทที่เรียกว่าที่เรียกกันว่าจับเงินจับทอง ในบทนิสกีอันนี้เราเลิกไม่ได้แน่ ยอมรับเอาหน้าชน แต่ว่าเวลางับรับเงินรับทองรับสิ่งของญาติโยม จงอย่าคิดว่าเป็นของเรา อันดับแรกจงคิดไว้เสมอว่าก่อนที่เราจะมาบวช เราเป็นฆราวาสเราทำมาหากินเอง อยู่ๆแล้วไม่มีใครเขาให้กิน ไม่มอบเงินมอบทองให้ ไม่มอบของมีค่าให้ แต่พอมาบวชเป็นพระในพระพุทธศาสนาเขาให้โน่นเขาให้นี่ จงคิดว่าสมบัติที่เราได้ระหว่างเป็นพระเป็นสมบัติของพระพุทธศาสนา เราจะใช้เราจะกินตามความจำเป็น แล้วก็ใช้ในอยู่ในขอบเขตของความเป็นพระ อย่านำเงินเข้าบ้านอย่านำของเข้าบ้าน ตัวอย่างที่ญาติโยมพุทธบริษัทเจริญกรรมฐานอยู่ทุกคืน เขาก็ไปชมพระในอเวจีมหานรก และทุกคนก็ไปเจอพระที่รู้จัก นี่ก็บอกว่าตายจริงไม่น่าเลย ท่านมีจริยาเรียบร้อยหน้าก็เริ่มไว้หน้าเรื่อมใสหน้าไหว้หน้าบูชา แต่ทำไมถึงมาอย่างนี้ไปดูเบื้องหลัง เอาของเข้าบ้านบ้างเอาเงินเข้าบ้านบ้าง เกื้อกูลสตรีที่ตนคิดว่าถ้าสึกไปจะได้เป็นภรรยา บางทีก็ซื้อรถยนต์ให้บ้างอะไรต่ออะไรให้บ้าง แล้วก็ดีไม่ดีก็ซุกของนิ่มๆไว้ในห้อง เอานวลน้องเข้ามาประคอง ลงอเวจีกันเป็นแถวสบายมาก <coughs> ที่ผมกล้าพูดอย่างนี้เพราะทุกคืนญาติโยมพุทธบริษัทเขาพบกันแล้วทุกคืน เป็นว่าทุกคนเวลานี้เขาฉลาด มีความสามารถไปสืบประวัติของพระในนรกได้สบายสบายมาก ฉะนั้นขอบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณรทั้งหลายระมัดระวังตัวให้มาก จงลืมความเป็นฆราวาสเสีย คิดว่าเราเป็นพระพระแปลว่าผู้ประเสริฐ <coughs> ไม่ใช่พระแปลผู้เลว มีพระสังฆาธิการบางองค์ไหมที่เลวแสนเลว เราจะพบกันบ่อยๆเขามีอำนาจในการปกครองพระ แต่ว่าทำตัวเลวยิ่งฆราวาสที่พอดีพอดีดิ เลวกว่าเยอะ อย่างนี้ ทำบุญไปเท่าไหร่อานิสงส์ผลความดีจะไม่มีกับท่านเลย อย่าลืมว่าท่านที่ทำบุญกันนักบวชประเภทนี้ท่านจะไม่มีอานิสงส์ดีกับท่านเลย อานิสงส์ที่พึงมีก็คือเป็นการสนับสนุนผลที่ได้จากการสนับสนุนบุคคลนั้นให้ทำลายพระพุทธศาสนา และผู้นั้นไปนรกท่านจะไปไหน ก็ไปนรกด้วยกันสบายมาก รวมความว่าทุกคนพระก็ดีเณรก็ดีฆราวาสก็ดี จงอย่าทำลายศีลด้วยตนเอง อย่ายุให้บุคคลอื่นทำลายศีลอย่ายินดีเมื่อบุคคลอื่นทำลายศีลแล้ว ใช้ปัญญาคิดว่าการทรงศีลบริสุทธิ์ มีแต่ความเยือกเย็นมีแต่ความสุข ความจริงการบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาก็ดี การเป็นอุบาสกอุบาสิกาก็ดีมีแค่ศีลไม่พอต้องใช้ปัญญาหน่อย ศีลบริสุทธิ์แต่ใจยังดิ้นรน ผลที่เราจะพึงได้รับก็คือนรกกันแน่จิตยังขุ่นมัว ทั้งนี้เพราะอะไรศีลไม่มีความมั่นคงในการควบคุมใจ ต้องใช้ปัญญาเข้าพิจารณาเข้าไประงับนิวรณ์5ประการ คือกามฉันทะความพอใจในกามคุณ เห็นโทษของกามคุณเหมือนกับหลุมเพลิงที่เขาล่อให้เราตก สองโกรธโทสะคือความโกรธ ความโกรธนี่เป็นอันตรายมากเป็นภัยอันตรายสร้างความเดือดร้อนให้แก่เรา ไม่มีความสุขคนที่มีความโกรธ สามความง่วงความง่วงทำลายความดีจะสั่งสมความดีคือทำจิตเป็นสมาธิเป็นฌานสมาบัติเจริญวิปัสสนาญาณ บำเพ็ญบารมีตามบารมี10แล้วก็พยายามตัดสังโยชน์เมื่อความง่วงเข้ามาครอบงำเราก็เจ๊ง ไม่มีทางรอด ต้องระงับมันอย่าให้มันมีเวลาทำความดีแล้วก็สี่อจิตฟุ้งซ่านรำคาญเกินไป เอาใจเข้าไปยุ่งกับจริยาของบุคคลอื่นอันนี้ก็ไม่ดีอีก แล้วก็ห้าสงสัยในผลของการปฏิบัติว่าการบวชนี่การรักษาศีลมันจะดีหรือไม่ดีการเจริญสมาธิเป็นเรื่องแล้วไม่เป็นเรื่อง นั่งหลับหูหลับตาแบบนี้โง่ตายโหง อาการทั้งห้าอย่างคือหนึ่งความพอใจในกามคุณ สองความโกรธสามความง่วงสี่ฟุ้งซ่านรำคาญเกินไปห้าสงสัย จงพยายามระงับให้ได้ทันทีทันใด เพราะทั้งห้าอย่างนี้พระพุทธเจ้าทรงเรียกนิวรณ์ ท่านแปลว่า กิเลสชั่ว ที่ทำปัญญาให้ถอยหลัง ถ้าเราคบกิเลสชั่วเราจะไปไหนเราจะเป็นอะไรเราก็เป็นคนชั่ว ฉะนั้นขอบรรดาเพื่อนภิกษุสมณเณรและญาติโยมพุทธบริษัท จงอย่าคบกิเลสชั่วเข้าไว้สำหรับกามฉันทะ ญาติโยมที่แต่งงานแล้วหรือยังไม่แต่งงานที่เขาไม่ได้ห้ามการแต่งงานแต่งงานแล้วไม่ต้องแยกกัน แต่ให้ใช้ปัญญาพิจารณาความเป็นจริงว่าไอ้การแต่งงานนี่มันมีความสุขหรือความทุกข์ ถ้ามันเป็นความทุกข์แต่งแล้วก็แล้วกันไปทำงานตามหน้าที่ทุกอย่าง แต่ถ้าว่าเราจะไม่หลงการแต่งงานคิดว่าขึ้นชื่อว่าการเกิดถ้ามีการแต่งงานชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย มองดูให้ดีว่าไอ้การแต่งงานมันสะอาดหรือมันสกปรกมันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ใช้ปัญญานิดเดียวนะ เมื่อเข้าไปทำลายระงับโทสะความโกรธคนเป็นศัตรูกันไม่มีความสุขเราจะมีความเป็นมิตรแทน ความง่วงมันก็เกิดขึ้นได้กับเรา แต่พยายามถ้าเวลาจะทำความดีตั้งเวลาพอดีพอดีอย่าให้มาก ถือคุณภาพของจิตจะถือปริมาณของเวลาทำน้อยๆแต่จิตทรงตัวดีไม่มีกิเลสรบกวนใช้ได้ นิดๆหน่อยๆก็ใช้ได้ แล้วก็ไอ้จิตฟุ้งซ่านเกินไปก็คิดตามความเป็นจริงว่าคิดส่งเดชไปไม่มีอะไรเป็นผลมันเหนื่อยคิดเปล่าๆคิดแล้วก็เหนื่อยเปล่าๆไม่มีประโยชน์ สงสัยในผลของการปฏิบัติอันนี้มันเป็นโทษร้ายมาก เราต้องเป็นคนมีเหตุมีผล มีปัญญาเป็นเครื่องพิจารณา ไม่ใช่นั่นก็สงสัยนี่ก็สงสัย สงสัยทั้งท่านที่ไม่ใช้ปัญญาพิจารณาเลยเราก็โง่เกินไป โง่ไม่น้อยแต่โง่มาก ก่อนจะยอมรับก่อนจะปฏิเสธหาเหตุหาผลให้ครบดูกาลเวลา เราปฏิบัติได้ตามที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไหม ถ้ายังปฏิบัติไม่ได้ก็เสร็จ ต้องปฏิบัติให้ถึงขั้นนั้นนะมันมีความสุขใจไหม รวมความนิวรณ์ห้าประการในทุกท่านต้องระงับให้ได้ทันทีทันใดเมื่อเราต้องการ ถ้าระงับนิวรณ์ได้ทันทีทันใดเมื่อไรฌานสมาบัติก็เกิดขึ้นกับใจเมื่อจะกับใจท่านเมื่อนั้น เพราะฌานสมาบัติหรือสมาธิเป็นศัตรูกับนิวรณ์ ถ้านิวรณ์มีอยู่ในใจสมาธิหรือฌานสมาบัติก็มีไม่ได้ เมื่อฌานสมาบัติมีในใจ นิวรณ์ก็เข้ามาไม่ได้เหมือนกัน รวมความว่าการที่จะทรงศีลให้ได้ดีต้องใช้ปัญญา เอาแต่ศีลไม่ได้ต้องเข้ามาริดรอนกำลังของนิวรณ์ห้าประการด้วย การริดรอนกำลังของนิวรณ์ห้าประการก็ไม่หนักไม่สนใจมันเสียเลย อดใจไว้เฉยๆจิตมันอยากแต่ว่าข่มใจอย่าเพิ่งอยากอย่าเพิ่งอยาก เพราะเวลานี้ฉันเป็นพระเวลานี้ฉันเป็นนักพรตเวลานี้ฉันกำลังปฏิบัติธรรม เวลานี้ฉันต้องการนิพพานอดใจตามระยะ แล้วต่อไปเมื่อเผลอมันก็พุ่งขึ้นมาเป็นของธรรมดา พุ่งขึ้นมาก็อย่าให้มันออกมานอกหน้านอกตาให้มันอยู่ในใจพยายามข่มมันไว้ท่านแรก แค่ทรงฌานโลกีต้องแค่ข่ม เมื่อข่มนิวรณ์ได้แล้วก็ทรงพรหมวิหารสี่ เมตตาความรักมีตามปกติ กรุณาความสงสารมีตามปกติ มุทิตามีจิตอ่อนโยนไม่อิจฉาริษยาใครมีตามปกติ อุเบกขาวางเฉยไม่เมื่อบุคคลอื่นเพลี่ยงพล้ำไม่ซ้ำเติมมีเป็นปกติใจจะเยือกเย็น ถ้าทรงพรหมวิหารสี่ด้วยศีลบริสุทธิ์แน่ นิวรณ์ก็ไม่กำเริบสมาธิทรงตัว ฌานสมาบัติมีความมั่นคง ญาณต่างๆเป็นเครื่องรู้จะมีสภาพแจ่มใส การฝึกมโนมยิทธิได้ญาณต่างๆเป็นกรณีพิเศษโดยเฉพาะอย่างยิ่งทิพจักขุญาณ ความจริงทิพยานนี่ไม่ใช่ของหนัก แล้วก็ทำกันได้แล้วทุกคน แต่ว่าที่ปล่อยให้มัวไปบ้างอะไรบ้างเพราะว่าจิตใจเป็นทาสของนิวรณ์ ฉะนั้นขอทุกท่าน เราตัดนิวรณ์ยังไม่ได้เพราะไม่ใช่พระอรหันต์ นิวรณ์ข้อหนึ่งกับข้อสองเราจะตัดได้เมื่อเป็นพระอนาคามี ยังไม่ถึงพระอนาคามีตัดไม่ได้แต่เราจะยับยั้งมัน ฆ่าไม่ได้แต่คอยกั้นมันไว้ไม่ให้มันมาไม่สะดวกสะดวก คือไม่ยอมให้มาแบบสะดวกสะดวก ยามยับยั้งยับยั้งได้เมื่อไร ยับยั้งได้นานเท่าไรใจเรามีความสุขเท่านั้น จิตทรงพรหมวิหารศีลด้วยถ้ามีศีลบริสุทธิ์ ระงับนิวรณ์ให้หน้าได้ตามความต้องการ จิตทรงพรหมวิหารสี่อย่างนี้พระพุทธเจ้าทรงยอมรับว่าเป็นผู้เข้าถึงเปลือกความดีที่พระองค์ทรงสอน เปลือกความดีนี่เป็นอารมณ์ของผู้ทรงฌาน ถ้าทำได้อย่างนี้เป็นผู้ทรงฌานแน่ และฌานจะทรงเป็นปกติจะใช้เมื่อไรก็ได้ ญาณต่างๆที่บรรดาท่านพุทธบริษัทฝึกกันไว้ ท่านต้องการจะรู้ท่านต้องการจะเห็นอะไรเมื่อไรได้ทันทีทันใด ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย จงพยายามรักษากำลังใจของท่านไว้ตามนี้ และหลังจากนั้นองค์สมเด็จพระชินสีห์ ทรงตรัสว่าถ้าทำได้อย่างนี้ทรงตัวดีแล้ว ก็ทำปุพเพนิวาสานุสติญาณให้เกิดขึ้น การระลึกชาติได้อันนี้ก็ไม่ยากแต่ทุกคนได้แล้วพระทุกองค์ก่อนจะบวชได้หมดแล้ว อย่างนี้ถือว่าเข้าถึงกับปีความดีที่พระองค์ทรงสั่งสอน หลังจากนั้นองค์สมเด็จพระชินวรทรงตรัสว่าต้องทำจุตูปปาตญาณให้เกิดขึ้น นั่นหมายความว่าคนเห็นหน้าคนเห็นหน้าสัตว์ เราจะรู้ได้ทันทีว่าคนพวกนี้สัตว์พวกนี้ก่อนเกิดมาจากไหน มาจากพรหมหรือมาจากเทวดามาจาก มนุษย์มาจากสัตว์เดรัจฉานมาจากอสุรกายมาจากเปรตมาจากสัตว์นรกเราทราบ รู้ข่าวคนตายรู้ได้ทันทีว่าท่านผู้ตายนี้ไปไหนเพราะกรรมอะไรเป็นเหตุ อย่างนี้องค์สมเด็จพระบรมโลกเจ้ากล่าวว่าเข้าถึงแก่นความดีที่พระองค์ทรงสอน ความจริงวิชาความรู้อย่างนี้ครูบาอาจารย์เขาสอนให้แล้วทุกคน ทุกท่านรับฟังแล้วได้รับการฝึกฝนกันมาแล้วเป็นอย่างดี แต่ว่าทุกท่านถ้าจะบอกว่ากรรมอย่างนี้ผมทำไม่ได้ผมลืมไป ก็ต้องขอโมทนาที่ท่านหลายจะได้กลับลงอเวจีมหานรกต่อไป ความดีถ้ารักษาไม่ได้ แสดงว่าความชั่วเรามีกำลังใหญ่เกินกับความดี ในเมื่อรักษาความดีไว้ไม่ได้ก็เหลือแต่ความชั่ว ความชั่วจะพาตัวเราไปไหนความชั่วจะพาไปอบายภูมิ อย่าลืมนะพระนั้นนิยมไปอเวจีมหานรก นี่เราพูดเฉพาะในสำนักของเรา สำนักอื่นเขาจะไปนิพพานช่างเขาเถอะ เขาสร้างความชั่วเขาจะไปนิพพานช่างเขา เราระมัดระวังอย่าให้ไปนรก และจงทราบไปว่าการเข้าถึงแก่นตามที่พระเจ้าทรงตรัสยังไม่ดี เพราะอะไรเพราะยังเป็นฌานโลกี ถ้าใจดีก็ต้องเข้าไปตัดสังโยชน์อีตอนนี้แหละศีลครบถ้วนบริบูรณ์ ตัดสังโยชน์แค่สามคือหนึ่งสักกายทิฏฐิ มีความรู้สึกว่าชีวิตของคนและสัตว์เราเนี่ยต้องตายแน่คนอื่นจะตายไม่ตายช่างเขาเราตายแน่ เมื่อจะตายก็ไม่ยอม ไปอบายภูมิ มุ่งไปหาความดีคือสวรรค์พรหมโลกนิพพาน หลังจากนั้นก็ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจ ปฏิบัติตามคำแนะนำของท่านให้ครบถ้วน แล้วก็มีศีลฆราวาสแค่ศีลห้าบริสุทธิ์ สมณเณรศีล10บริสุทธิ์ พระศีล227บริสุทธิ์ การสร้างความดีปกติจิตไม่ต้องการมนุษย์โลกเทวโลกและพรหมโลก จิตต้องการจุดเดียวคือนิพพาน นี่ละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย พอมาถึงจุดนี้ชื่อว่าเราทุกท่านเข้าถึงความดีในจุดของศีล หมายความศีลท่านบริสุทธิ์ผุดผ่องแน่ความเป็นพระโสดาบัน ที่พูดมานี่อารมณ์ของพระโสดาบันและพระสกิทาคามีไม่ยากเลย แค่นี้ศีลบริสุทธิ์ผุดผ่องทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าพระพุทธเจ้าทรงยืนยัน ว่าทรงอารมณ์ทำลายอารมณ์เลวสามรายการคือสักกายทิฏฐิมีความรู้สึกว่าร่างกายนี้มันต้องพัง วิจิกิจฉาตัดความสงสัยในความดีของพระพุทธเจ้าในพระธรรมพระอริยสงฆ์ ศีลปตปรมาสตัดความอารมณ์ชั่วที่ทำลายศีลออกรักษาศีลให้ครบถ้วน จิตใจมุ่งหวังจุดเดียวคือนิพพาน อย่างนี้พระพุทธเจ้าบอกว่าศีลของท่านจะไม่สลายตัว ขึ้นชื่อว่าผลของความชั่วคืออบายภูมิจะไม่มีแก่ท่านอรบรรดาเพื่อนภิกษุสมณเณรทั้งหลาย และบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายโดยทุนนา สัญญาณบอกหมดเวลาปรากฏแล้วขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี